เออ คือว่า เออ จะว่ายังไงดีล่ะ เออ คือ ขอ ขอนั่งด้วยได้หรือเปล่า แบบว่า เออ อรุณสวัสดิ์ คือ นั่งด้วยได้หรือเปล่า เอ๊ะ ขอบคุณนะ เออ อ่านหนังสืออะไรอยู่หรอ อ๋อ ฉันก็มีนะ เรื่องเนี้ย อ่านอยู่เหมือนกันเหรอ เออ คือ อืม ใช่ ตอนที่พระเอกตายเนี่ย แอบตกใจอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่า โชคดีเนาะ ที่พระเอกยังอยู่ตรงนี้ เออคือหมายความว่า เออ โชคดีจังที่ เออพระเอกยังไม่ตาย แบบว่ายังอยู่กับนางเอก อ่ะ นั่นสินะ เออทำไมถึงมาเช้าจังเลยล่ะ วันนี้ก็ เป็นวันศุกร์ด้วยนี่ ไม่น่าจะมาโรงเรียนเช้าเลยนะ เพราะว่าคาบเช้าของวันนี้มันเป็นวิชาง่ายๆแบบ เออ แบบว่า เออ <laughs> นั่นสินะ ต้องเข้าทุกคาบอยู่แล้วนี่เนาะ เออ ว่าแต่ ช่วงนี้ เธอ เออ มีคนที่ชอบบ้าง มีคนที่ชอบบ้างหรือเปล่าล่ะ คือแบบว่า มัน <laughs> มันใกล้ๆจะวันวาเลนไทน์แล้วนี่เนาะ เออ เออ เออจะว่ายังไงดีล่ะ เออขอโทษนะคือ คือว่า เอ้ยอากาศร้อนเนาะ <laughs> ทั้งที่ ทั้งที่ฝนก็ตกละ แล้วก็หนาวแท้ๆ แต่ทำไมวันนี้มัน ร้อนแปลกๆเลยนะ <laughs> อ่ะ เออนี่ หิวไหม คือฉันมีเอ่อ ฉันมีเอ่อ ขนมปังอบแห้งอยู่ติดกระเป๋าน่ะ เออ นี่ กิน อ่ะ ฉันให้ ดีจัง เอ่อ เออ ให้ฉันเหรอ ฮะ จะดีไหมนะ อุตส่าห์แบ่งกันแล้วเชียว เอ๊ะไม่ใช่สิ คือฉันอุตส่าห์ให้นายอะแต่ว่า นายมาแบ่งฉันกลับแบบนี้มันก็แปลกๆนะว่าไหม อะ ไม่เหรอ <laughs> อ่าขอบใจนะ อืม เป็นขนมปังอบแห้งที่ หวานพิลึกแฮะ <laughs> แล้วเรื่อง วาเลนไทน์ล่ะแบบว่า วันวาเลนไทน์น่ะเอ่อที่ฉันถามไป ว่า นายมีคนที่ชอบหรือยังล่ะ ว่าไปนั่นแหมฉันถามอะไรก็ไม่รู้กันนะมันก็ เออ อืมงั้นเหรอ เออ ขอโทษนะอาจจะทำให้ตกใจเออ เออ ก็ไม่ทำไมหรอกแบบว่า แค่อยากรู้น่ะ แค่อยากรู้ว่า เธอมีคนที่ชอบหรือเปล่าแค่นั้นเอง แหมก็นะ ฉันก็อยากรู้เฉยๆนะแบบว่านายดูฮอตแล้วก็ เอ่อ น่าจะมีคนที่ชอบเยอะแยะแต่ นาย ไม่ได้ชอบใครสินะ เอ๊ะ มีคนที่ชอบแล้วงั้นเหรอ อ๋อ อ๋ออ๋อ <laughs> ดีแล้วสินะมีคนที่ชอบก็ดีแล้ว คือ แหม เมื่อกี้ก็คิดว่าไม่มีซะอีก อะอะ อะ แล้วฉันเหรอ เอ๊ะ ฉันน่ะ คือฉัน เอ่อ ฉัน เออ เออคือ งั้นฉันไปก่อนนะ คือว่า เออ กริ่งเรียกแล้วอ่ะ งั้น ไว้ไว้เจอกันนะ แย่จริงๆเลยเรา มีคนที่ชอบแล้วอยู่อย่างนั้นเหรอ ไอ้ขนมปังกรอบ ฉันจะทำยังไงดีล่ะ เฮ้ย คนบ้าอะไรคุยกับขนมปังกรอบ อืม คนนั้นคือใครกันนะ คนที่นายชอบมันคือใครกันนะ อ้า แย่ชะมัดเลย อยากให้ถึงวันวาเลนไทน์เร็วๆจัง ถึงตอนนั้น ฉันจะบอกดีไหมนะ เออ อรุณสวัสดิ์จ้ะทุกคน เออ วันนี้วันวาเลนไทน์สินะ ของขวัญงั้นเหรอ เออ บ้านะ ฉันจะไปมีคนที่ชอบได้ยังไงเล่า คือ จะว่าไปมันก็มีอะนะ แต่ว่า คนคนนั้นมีคนที่ชอบอยู่แล้วนะสิ ถึงฉันบอกพวกแกไป ก็คงไม่เข้าใจหรอกมั้ง เอ๊ะ แต่ก็นะ นั่นสินะ เรายังไม่รู้นี่ว่าฝ่ายนั้นคือใคร แล้วจะไปรู้ได้ยังไงอ่ะ ก็เขาไม่ได้บอกนี่ เอ๊ะ เอ๊ะ หรือ หรือว่าฉันไม่ได้ถามกันนะ เอ๊ะ เอ๊ะ ยังไงดีล่ะ คือ เออ อืม วันนี้จะต้องถามให้ได้เลยว่าชอบใครกันแน่ คือ มันจะดู มันจะดูว่าฉันเป็นคน เออ เป็นคนกล้าแกร่งเกินไปไหมอะ คือ ไม่หรอ อืม ความจริงฉันก็เตรียม เตรียมช็อกโกแลตมาให้น่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะรับหรือเปล่า เออฉันจะลองดูนะ เอาล่ะ เอ้ย เลิกเรียนแล้วสินะ แหม เขาจะอยู่รอหรือเปล่านะ กังวลจัง อืม แต่ฉันก็มีของขวัญที่จะให้นะ จะรับไว้หรือเปล่านะ จะรับไว้หรือเปล่านะ เออ นี่ คือว่า เออ ไง คือ ว้าว ได้กุหลาบเพียบเลยเนาะ <laughs> แล้วก็ของขวัญด้วย อืม ได้จากคนที่ชอบหรือเปล่า อ๋อ เพื่อนเหรอ <laughs> ก็แง่ละนะ นายเพื่อนเยอะจะตายนี่เนาะ คือว่า เออ เออ เออเออเปล่าซ่อนนะ ไม่ได้ซ่อนอะไรสักหน่อย ไม่มีอะไรหรอกก็ เออคือ จะว่ายังไงดีล่ะ แบบว่า ฉัน เอ๊ะ เอ๊ะได้สิ อืม หลังโรงเรียนเหรอ อ๋อ โอเค งั้น เจอกันตรงนั้นก็ได้ อือฮึเฮ้ยทำไมต้องนัดเจอหลังโรงเรียนนะหรือเพราะว่าจะเกลียดฉันเข้าแล้ว เลยไม่อยากให้ใครรู้ว่าเกลียดฉันงั้นเหรอ หรือ เอ้ย เอ้ย อย่าไปคิดมากนะเฮ้ยเอ้ยเมื่อไหร่จะมาล่ะเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะไง ทำไมนายต้องนัดฉันมาที่หลังโรงเรียนด้วยล่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เพราะอากาศดีแล้วก็มีลมผ่านด้วยสินะ จริงด้วย อากาศดีดี เออ คือว่า เปล่าซ่อนนะ คือไม่ได้ซ่อนสักหน่อย เออคือ วันนี้วันวาเลนไทน์แล้วฉันก็คิดว่าฉัน ฉันก็เห็นนายมานานแล้วแบบว่า เออคือแบบแบบว่าแบบ แบบว่าคือแบบว่า เออ เออ คือ มันอาจจะดู ไอ้นี่ไปหน่อยแต่ว่าฉัน ฉันให้ช็อกโกแลตนะ เอ่อในวันวาเลนไทน์แบบ เนื่องในวันวาเลนไทน์คือฉันทำเอง คืออะ อะ เออ มันก็ไม่ลำบากขนาดนั้นหรอกไม่ต้องขอบคุณก็ได้ ฉันแค่อยากจะให้นายแบบได้ลองชิมดูคือมันอร่อยมากเลยนะแล้วฉันทำเองแบบว่า ลองเปิดดูสิ อ๋อ เป็นไงน่ากินไหม อ่า กินสิ หรือถ้ารังเกียจก็เดี๋ยวฉันเอาเอ่อ ไม่เหรอ ไม่รังเกียจสินะดีใจจัง อะ โอ้ โอ้ ค่อยๆกินก็ได้คือ คือแบบว่า <laughs> ปากนายเลอะหมดแล้วอ่ะ งั้น เดี๋ยวฉันขอช่วยเช็ดให้ก็แล้วกันนะ เออ ขอโทษนะ เลอะไปหมดแล้วเนี่ย อ่า งั้นก็ ไว้ ฉันงั้นฉันให้นายแล้วคืองั้นไว้เจอกันนะแบบว่าไว้เจอกันพรุ่งนี้ คือเราเจอกันพรุ่งนี้ ได้หรือเปล่า เดี๋ยวก่อน คือว่า อย่าเพิ่งไปเลยนะ คือ ฉันมีเรื่องจะบอก แบบว่า ฉัน เมื่อกี้นายพูดว่าอะไรนะ ฮะ ชอบเหรอ นายก็ชอบเหมือนกันเหรอ แบบว่า ชอบแบบว่า เออ ฉันชอบเหมือนกันนะ ชอบที่สุด แบบชอบมาก แบบ ชอบมาก แบบชอบที่สุด คือ จะว่ายังไงดีล่ะ มันเป็นความ ฉันชอบนาย แบบ ชอบนายจริงๆ นายก็ชอบฉันใช่ไหม เอ๊ะ อ๋อ อะ อย่ากอดกันแน่นขนาดนี้สิฉันหายใจไม่ออกอะ เฮ้ย เออคือไม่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 ต้องขอโทษหรอกนะ คือ ฉันหมายความว่า ฉันก็ชอบนาย แล้วฉันก็ชอบที่นายกอดฉันด้วย แล้วฉันก็ แต่ว่ามันแน่นเกินไป แต่ไม่เป็นไรนะ คือ ฉันชอบมากเลยล่ะ อืม งั้น ไว้พรุ่งนี้เจอกันนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย